เอ็ดดี้ เฮิร์นชี้ชัด เจ้าแหลมศรีสะเกษชิงแชมป์โลกวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ที่ แอล เอ ศึกชิงแชมป์โลกพิกัดรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เปิดเผยแล้ว โดยที่ลงตัวในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลอสแองเจลิส ด้านเสี่ยหุยย้ำไม่ประมาท กำชับศิษย์รัก หลังรอมานานถึง สาม ปี หลังจากเอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ใหญ่ Matchroom ผู้กำหนดเส้นทางมวยโลกพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ประกาศผ่านสื่อไฟนิว เผยแพร่ทั่วโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงโปรแกรมใหญ่ในพิกัดรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ของสี่ตุ๊กตาทองรุ่นเล็ก เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาจะป้องกันแชมป์แฟรนไชส์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี กับโรมันกอนซาเลส ในศึกล้างตาภาคที่ สาม หลังผัดกันแพ้ชนะมาให้หายสงสัย ส่วนคู่รองเจ้าแหลมศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกสองสมัยชาวไทย จะได้ชกกับคาร์ลอส เควลาสคู่ปรับเก่า ที่เจ้าแหลมเคยพ่ายเสียแชมป์โลกในสมัยแรก แต่ครั้งนี้จะเป็นการชิงแชมป์ว่างของ ดับเบิลยู บี ซี เนื่องจากเอสตราดาถูกอวยขึ้นเป็นแชมป์แฟรนไชส์แชมป์อภิสิทธิ์ชนเป็นกรณีพิเศษ อย่างไรก็ตาม ทั้งสี่คนจะได้ชกร่วมรายการเดียวกัน ซึ่งจะจัดขึ้นที่ลอสแอนเจลิส มลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อย ก็จะมีการแจ้งให้ทราบในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยที่เอ็ดดี้ เฮิร์นได้ให้สัมภาษณ์ว่า มีแนวโน้มสูงว่าจะจัดที่ฟอรัม หรือไม่ก็สเตปเพจเซ็นเตอร์ แต่ขอให้แฟนๆอดใจรอรายละเอียดลงตัวอีกสักนิด เอ็ดดี้ เฮิร์น เจ้าพ่อวงการมวย ผู้ทรงอิทธิพลเบอร์หนึ่งของโลกในยุคนี้ เนื่องจากการชกจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเดอะโซน ให้สมาชิกได้ชมไปทั่วโลกกล่าวกับสื่อนั่นเอง และล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสี่ยหุย นายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ ผู้จัดการของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ก็ได้เปิดเผยว่า เมื่อทางเจ้าของลิขสิทธิ์ผู้จัดศึกให้ข่าวชัดเจนเช่นนี้ ผมก็เบาใจและดีใจที่ทุกอย่างเป็นไปตามคำพูด เพราะก่อนหน้านี้ได้ขอให้ทางเอ็ดดี้ เฮิร์นให้เจ้าแหลมศรีสะเกษได้ต่อยร่วมรายการเดียวกับเอสตราด้าโรมัน ถือเป็นการเทียบฟอร์มในอนาคตอีกด้วย ในส่วนของความพร้อมของเจ้าแหลมศรีสะเกษ เสี่ยหุยได้กล่าวว่า ผมได้ย้ำเจ้าแหลมไปแล้วว่า ถึงเราจะเคยชกกับเควลาสและแพ้แบบค้านสายตามาแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเควลาสเกิดแผลแตก แต่กรรมการดูคะแนนให้ชนะ และการพบกันในครั้งนี้ พวกเราก็จะไม่ประมาทอย่างเด็ดขาด เสี่ยหุยกล่าวนั่นเอง